เอาละครับ เรากำลังจะเดินทางกันนะครับ ยาวๆนะครับวันนี้ ไปทางกับเจ้าหนูแดง บ้านพี่ชายครับ พี่ชายเดินทางไปแล้วกำแพงเพชร เรายิงคนเดียวเลย ยาวๆไปครับ ติดตาม นัยซ่า พาม่วนTV สนุกนะครับ โอ้โห ก็จะเข้าถึง นครสวรรค์นะครับ <laughs> ไฟเลี้ยวก็ขาดไฟเลี้ยวไม่ติด ไฟเลี้ยวไม่ติดทางนึงครับเปิดไฟผ่าหมากไว้ไม่ติด <laughs> กระจกปลายแฮนด์หาย <laughs> กระจกปลายแฮนด์หายไปอีกโอ้ตาย ขับก็ไม่ได้ขับเร็วนะทำไมมันหลุดหายไปตอนไหนไม่รู้ แล้วครับเราก็จะถึงบ้านพี่ชายแล้วบ้านพี่ชายเราอยู่ กำแพงเพชรนะครับโอเคเดินทางต่อกันเลยครับ ตอนนี้เราก็มาถึงบ้าน พี่เอกแล้วครับ นี่ แต่ไม่มีใครขายของเดี๋ยวจะมาขายเอง จอดรถนี้ เดี๋ยวเราเข้าข้างหลัง ใช่บ้านพี่เอกบ้านเสี่ยเอก <laughs> มาดูก็จะว่ากูอีกอะ ไป เรา ไปหาเจ้าของบ้านกัน เจิญแม่เจิญมา นี่ นอนอยู่ไหนกันเนี่ย สวัสดีครับ โอ้อีกแล้ว นี่ครับบ้าน พี่เอกครับที่ กำแพง บ้านสวย ติดทางใหญ่ด้วยครับ ทางขึ้นไปอันนี้คือถนนไป ขึ้นเหนือนะครับ ถ้าวิ่งไปฝั่งโน้นจะไปเหนือไป เชียงใหม่ถ้าวิ่งตรงนี้จะไปนครสวรรค์ บ้านหลังใหญ่มาก เดี๋ยวเราวันนี้เราจะ ออกทุ่งนากันนะครับไปตัดหญ้าไปอะไรไม่รู้ พี่จะพาไปทุ่งนาไปเล่นน้ำนา เดี๋ยวรอติดตามครับ นัยซ่าพาม่วนTV วันนี้ หมาก็เห่าเพิ่งเคยเจอกัน โอเค เดี๋ยวจะไปซื้อน้ำมันกับลูกพี่ แล้วออกทุ่งนาเดี๋ยวจะให้ถ่ายให้ดูครับ เอาละครับนี่เราอยู่ทุ่งนานะครับ นาพี่เอก ตัดหญ้าอยู่ บรรยากาศดีมากครับ บรรยากาศหายใจเต็มปอด อันนี้เป็นโคกหนองนานะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูโคกหนองนา ให้คนตัดหญ้าตัดไป พาไปชมโคกหนองนาโอ้โหอย่างสวยเลย ใหญ่ละเล่นใหญ่ละ เราไม่สนครับ เราเดินเลาะช่วงนี้ หญ้ารกครับ ลูกพี่เลย พาชวนมาตัดหญ้าเหมือนกัน วันนี้ตัดหญ้าครับ อุ้ยกบ กบเต้นลงน้ำ นี่ครับโคกหนองนาเอก นี้เราไม่มีอะไรทำครับ มีแค่นี้แหละ มานาตัดหญ้า ให้ต้นไม้ อันนี้ก็จะเป็นต้นหน่อยนาครับ ต้นมะเขียบ มีต้นกล้วยต้นไม้ กล้วยด่างเปล่าวะนะ เจอกล้วยด่างครับ เราจะพาเดินดูเรื่อยๆ ให้ลูกพี่ตัดหญ้า เลิกเสียงเครื่องแล้ว สงสัยจะ ได้อีกไม่กี่คัน โอ้ น่ามาทำบ้าน เขาน่าจะทำบ้านตรงเนินดินตรงนั้น ตรงนี้ก็เป็นโคกหนองนา หมดไปกี่แสนไม่รู้ ทำโคกหนองนาเนี่ย ต้นกล้วยกำลังใหญ่ครับน่าจะ เพิ่งทำได้ประมาณปีนะครับดิน ยังไอ้นี่อยู่เลย ต้นไม้ต้นหญ้า โอเคครับวันนี้เราก็จะทำ ตัดหญ้ากันไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวไปตัดช่วยลูกพี่ดีกว่า ไม่เสร็จง่ายวันนี้ถ้าไม่ตัดช่วย โอเคครับ เดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆอะไรแปลกๆจะมาอัปเดตให้ดู